ศรชลสุราษฎร์ธานีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมพร้อมกำลังช่วยเหลือนักท่องเที่ยวและประชาชนในช่วงมรสุม ศรชลภาคสองโดยศรชลจังหวัดสุราษฎร์ธานีและศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัดสุราษฎร์ธานีร่วมตรวจเรืออุปกรณ์เดินเรือของเรือและท่าเรือซีทรานเฟอรี่เส้นทางดอนสักเกาะสมุยดอนสักเกาะพะงันเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารและนักท่องเที่ยวตรวจสอบใบอนุญาตการใช้เรืออุปกรณ์ช่วยเหลือและชูชีพต้องมีครบจำนวนตามข้อกำหนดของเจ้าท่าและแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ติดตามพยากรณ์อากาศเพื่อความปลอดภัยก่อนเดินเรือรวมถึงแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ทราบถึงสภาพอากาศฝนคลื่นลมในทะเลทั้งนี้ศรชลจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้เตรียมเรือตรวจการความเร็วสูงและเรือในบัญชีกำลังศรชลภาคสองเตรียมรับสถานการณ์หากมีเหตุเกิดขึ้นจะได้พร้อมให้การช่วยเหลือได้ทันที
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน